กับช่องแอนกกอกนะคะตอนนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ
เอ่อลุงพลป้าแตนนะคะ ก็มาถึงกกอกแล้วเนาะ
ใครมาอีกแล้ว อุ้ยเอ้ย
เสียง
มะขาม
อ่ามะขามตกตกเจ้าหัว
เฮ้ย ลุงป้ามานะคะ
มะขามหล่นตรง
ขณะนี้เวลา
สิบหกนาฬิกา
สี่โมงเย็น
เออเออโอเค
เดี๋ยวพี่นาทีก็เลื่อนรถ
เอ๊ะย่าถ่ายหน่อย
เอารถออก
เดี๋ยวลุงจะเอารถเข้าไปในบ้านนะคะ
อาเถอะมามา
เพราะว่าเราสั่งของสำคัญไว้
อันนี้ก็อยู่ในรถนะคะ ยังไม่ลงมา
ต้องถอยรถเข้าบ้านนะคะ
เราสั่งให้ลุงซื้อของมาให้นะคะ
อ้าว ไม่เอารถเข้าป่ะ
มาอยู่เรา
กดกล้องลง สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะทุกคนจ้า
โอ้ยเราชอบเสื้อตัวนี้จังเลย
วันนี้คือเอ็ดยางเมยเมยๆ
หลับ
ไปเฮ้ย
หลับ
ระดับเซียน
ระดับเปลี่ยนบ้า
ระดับเรียนแล้ว
ประตูมันปิด
มันไม่เปิดไปถึงเจ๊อะ เดี๋ยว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 ทำหมุนล้อ
เอาเอาเอายายชี้ยายชี้กลัวไม่พ้นนะคะระดับเซียน
อ่ะ
ว้าวว้าว
เอาของลงก่อน มันจังไม่ได้หนไกลบอกไม่มีจริงคำว่าพอ
อืมคุณลุงคำพล เอาลังเฮ้าตัวค่อยก็ขนไก่แล พ่อ พ่อ
พอ
ผลลัง
พอแล้วบอลุงก็มาถึงแล้วนะครับ
เปรี้ยว สวัสดีค่ะลุง
ลุงสวัสดีครับเอ้ย
จ้า
มาครับคนรักอ๋อลุงไว้ตรงนี้
เฮ้ย
ย่าถืออันถือ
อ้าว
ของสำคัญนะคะ
มาไม่ต้องช่วยยกลังมา
ยกลัง
ของสำคัญที่
มาช่วยยกลังยกลังเหรอเออ
แอดมิน
แอดมิน
สั่งให้ลุงซื้อมา
นะ ครับอืม
จากสกลนครนะคะ
มาช่วยยกลัง FC ทำไมทำมาอย่างนี้วะนะ
เออเปลี่ยนหน้าตาเลย
มันเป็นอะไร
มันเป็นแนวไหนนี่
ยกไหม
อะไรกับแอดมิน
เออ
อ๋อ
สายหัวอีก
อะไรวะ
ลุงจะกินหนูไง
เออลุงจะกินหนู
คุณหนูแอนบอกว่ากินไหมหนูปะแป้ง
ไป ถือ เอายกลังก่อนหัวหน้าเราก็ว่ากัน
เออ
นะ
เอ้าทำไมทำไมลังของลุงนี่ต้องห่อด้วยล่ะคะ
ใช่ ป๊อปบอก เป็นลังอะไร เดี๋ยว
อ่าใจเย็นๆอ่ะยัง
ก็ต้อง
รอก่อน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 
ยังยัง ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่าว
โอ้แต่งตัวหล่อเลยหัวหน้า หล่อเหรอ โอ้ยธรรมดาดิ
มันจัง
เรียบร้อยนะคะ
เชื่อเหมือนเชื่อน้องโอม
เสร็จแล้ว
หมดยังหัวหน้าหมดยัง
เสื้อโอม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อยังมี
มีอะไรอยู่ด้านหลัง
โอ
อื้ ม ออกกำลังกายช่วงเย็น
อือฮึ
พุทธที่บอกแล้วต้นไม้นะ
อืม
ยายจะบอกว่ารถตลอด
ฮะ
เป็นห่วงแต่ต้นไม้
ลุงว่าลุงบอกว่ารถอยู่บนต้นไม้นะโคตร
รถอยู่บ่ล่ะ
โคตรตอนแรง
อ๋อรถตะแรงว่ะ
โคตรตอนแรงตอนเช้ามา
จากโมง
บ่ายสองก็โค้ดสิบโมงก็โค้ด
เออเอา
หดหดหดแปดนาที
ย่าเดินเพื่อ ค่อยค่อยขึ้นอยู่นะว่าย่าจะทำสวนผักนะต่อไปนี่นะ
เอาแกแตงโมมาทำไม เฮ้ย ไปไหน
หืมหืม
ไปไหน
อ้าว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 ยายแตงโมไปไหน
อ้าวอ้าวอ้าว ว่ายว่ายว่าย
เออโม
อ่า
ไปไหน ไปซื้อกล้วย
ป้ากกตูมไปเอากล้วย
โทรศัพท์ดัง
ไม่ใช่แม่นบอกอ้อ
ของยะเอาโอ้
อ้า วทีมโทรศัพท์
เฮ้ย
ไม่ใช่คนวะ
ไม่ใช่คนว่ะ
เป้า
เฮ้ย
ปะโททีบแท้
เดี๋ยวเขาโทรมา
หืมคนเมื่อกี้แหละ ที่คุยอ้อ ไอ้อ้อวางยาย่าชี้แล้วโทรมาแล้วอ้อจะวางยาย่าชี้แล้วเขาโทรมาแล้ว
ปล่อยก่อนไปก่อน เออชั่วโมงหนึ่งพุ่นได้
วาง วางยาย่าชี้นะ
เมื่อเช้านี้เห็น
เฮ้ยฮะ
ไปเก็บยางได้กี่ถังเมื่อเช้า
ได้ห้าถัง
สงสัยช่วงนี้จะลดหุ่นได้นะ
ค่าถังกี่กิโลได้กี่กิโล
คิดว่า
เอ่อสองร้อยสามสิบเอง
ร้อยห้าสิบกิโล
สองร้อยสามสิบกิโล
แล้วราคา
โลกี่บาท
สิบเจ็ดบาทค่ะ
เจ็ดบาท
สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด
น้อยมาก
วันได้สิบเจ็ดเองเหรอ
สิบเจ็ดคูณ
ยางสดมัน
อย่าง
แต่
เลยเนาะ
สด
ยางสดไง
ทำไมได้น้อยจังโลที่เจ็ดบาทเองเหรอ
ไม่
ห้าละบาท
ราคาตามท้องตลาดค่ะ
เข้ามาไหม
เข้ามา
เออทำไมน้อยจังโลเจ็ดบาทเองเหรอ
ฮะนั่นนั่นปิดอะ ตัดละ
มันราคามันไม่ใช่โล
เอ้า
ยื่นราคาตลาด
ฮะ
ผมดูไลฟ์สดกำลังเต้นกันอยู่ไม่ใช่พวกพี่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว อ้าว อ้าว
ฮะ
อะไรอ่ะลุงอะไร
เหมือนจะเสื้อเหลืองนะ
เอ้า ไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่ใช่ผม
เป็นกันในวันลุง
เด้งหน้าเด้งหลังไม่ใช่พี่เหรอ
อ้า
ไม่ใช่
ว อ้าว
นึกว่า นึกว่าเอ็ดมินใช่ไหม
ไอเนี่ยทาแป้งนี่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
เอ้ยคนละคน
หยุดเดี๋ยวนี้
ใช่เหรอ
ใช่ลุง
แหมยกแก้วยกเอายกเอาแล้ว
ไม่กินผลไม้
แหมมีวิ่งด้วยไปเล่นวิ่งมาย่องด้วย
เออ
อืม
เอ้าไม่ใช่เหรอ
มันละ
ไม่ใช่คนละคน
ไม่ย่าได้ยินอยู่
ต่อสติกเกอร์ลุง
ย่าได้ยินอยู่มันจะเสียง
นี่
แบ้แล้วก็
อ้า
โอ้
ว
โหตัดออกได้เอ้ย
เอ้า
ว่าแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องไปพรุ่งนี้ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้าน
ย่าไม่ได้พูดอะไรนะ
อ้าวคำสั่งมาแล้วนะพรุ่งนี้ไปค่อยต้องดูแลเจ้าอยู่ลำพังค่อยวิ่งค่อยกันเหนื่อยด้วย
อะไร
มันไม่
เขาวิ่งเร็วเด้
ฮะ
เออ
ภูผาแอกเขาก็วิ่งมาแล้ว
อะไร เออ
เออ
เอ้าย่าไม่ได้พูดอะไรนะ เสียงอะไรร้อง
เอ
เออ ดู
อ
ยังยังยังไม่หยุดอีก
จริงจริง
ยังไม่หยุดอีกยังต่ออีก
เลอะเทอะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พออีก
โอนมาอีกแล้ว
อ้า
ไอ้อ้อวางยา
ว
ไอ้อ้อ
โดนแล้วย่า
อ้อวางยาอ่ะลุงลุงลุงเห็นได้ไง
ผมก็ว่าพวกพี่นะจริงๆนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ลุงเห็นได้ไง
ผมก็ยังว่าเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะบ้าซะหน่อย
เอ้
อ้าว
ย
เห็นบริษัทบนโอมมีที่เล่นที่เต้นที่กินซะนั้น
อ่าเราไม่มีเครื่องเสียงดังขนาดนั้น
อืม
อ่ะแล้วพวกข่อยเอาไปหายบ่อยู่บ่
เก็บชาร์จไปแล้ว
แม่ฉันบอก
ทีม
อืม เก็บชาร์จไปแล้ว อยู่ข้างใน
โอ้ค่อยก็เข้าใจผิดเนาะนึกว่าพวกเจ้าเต้นกัน
ไม่ใช่ค่อยโธ่
นึกว่าไลฟ์สดห้าหกช่องแล้ว
นี่นี่ นี่โอ้ยตายยากจริงๆโอ้ย
อ้า วอ้าวอ้าว
โอ้ยหัวหน้าเอาละเอาละ
อะไรนะ
นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีครับไม่มีอะไร
หลงมาเองค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ตีนะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวลุงทานข้าวให้ตีนะตีนี้นะ
หวานเสียวเหลือเกิน
ลุงวิ่งหนีเลย
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับตีนะลุงถึงกับวิ่งหนีเลยนะครับลุงลุงถึงกับวิ่งหนีเลยนะ
ไป เออเออตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ตกใจ
โอเคครับลุงก็มาถึงแล้วตีนะ
หวานหรือยัง
ลุงก็มาถึงแล้วครับย่าก็ตั้งกล้องติด
ยัง
อืมไม่จากเลย
ไว้นะตีนะ
ยังไม่ถึง
ไปคุย
ตอนนี้
อ่ะทุกคนครบไปหมดแล้ว
ตีนะครับย่าเป็นสายลับนะตีนะย่า
เร็วมากเลย
เดี๋ยวเราไปดูป้าเดี๋ยว
ย่าเป็นสายลับ
เขาเขาถึงก่อน
ไออ้อวางยา
เออ
ไปดูป้า
เป็นยังไง
อ้อ อ้อวางยา
วันนี้
FC ครับ เดี๋ยวเราไปดู
อ่ะ ไหนไหน
อืม FC ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ FC นะ
ก็ ทำอะไร
นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสาวมา
โอ๊ย
ค่อยบอก
ฮะ
มีสาวมา
อ๋ออีใครอ่ะ
อุ้ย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 
ใครมา
มีสาวมาด้วยนะคะ
เฮ้ย
สาว
สีเดียวกัน สาวสวยที่ไหนมาหาลุงพล
สาวเสื้อเหลือง
อ้าวใส่เสื้อสีเดียวกัน
โอ้โห สีเดียวกันเลย โอ้โห
พร้อมจวดเลยเนี่ยน่ะ
มีสาวที่ไหนนะ
ไปเต้นมาบอก
โอ้สงสัยคนนี้จะไม่ได้เต้นน่ะ
เอ้
คนนี้แหละ
ย
คนนี้แหละ
โอ้
คนนี้แหละ
คนนี้แล้วที่ใส่เสื้อเหลืองเต้น
นี่ทาแป้งด้วย
ทาแป้งด้วย
คนนี้แหละ คนนี้แหละ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
เออ เต็มคาราเบลเลยคนนี้
ใช่ คือดอกทานตะวันคืนนี้
อืมหืม
พื้นที่มันเต็มมาแล้ว
เดี๋ยวให้สาวๆเราดูให้
พื้นที่มันเต็ม
แต่ละคน
แล้วมาแล้ว
มาพี่มาพี่
เออ เดี๋ยวแอดมินดูให้
เจ้ามาจะเต้นเหรอ ไปเต้นชิลมา
ไปเต้นกิโลมาจากหัวไปอาบน้ำ
ลุงลุง
แอดมินนี่
ลุง
เอาลุงไปไหนแล้ว
เจ้าว่า ไปที่เรือแล้ว
ไปสิเรือแล้ว
ตามหาเจ้าว่าคนเลอเต้นอันนี้นี่นี่
นี่คนนี้ละ
เต็มเลย
เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลเลย
เอ อเต็มคาราเบลเป็นไงอะ
คุณมา กระเป๋ากระดอก
อ่าโอเคนะคะสำหรับ
เดี๋ยว
กระเป๋า
คลิปนี้
รอลุง
ว่ามี
แอดก็
มาหา
สีเหลืองนะเจ้าหามาให้ค่อยนะแม่สีเหลืองเลย
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่อยกับว่าไปสี.